สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุผู้สุคน ที่เข้ามาเบิ่งมาชมบ่าววันนี้วันหน้าก็อย่าลืมกดติดตามให้ติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจคลิปคลิปต่อไปพี่น้อง มื้อนี้สิมาเฮ็ดเหยื่อ เหยื่อเน่าไล่เบ็ดเต่าพี่น้อง ช่วงนี้ก็น้ำขึ้นหลาย น้ำใหญ่ว่าซั่นซะ ก็ซึ่งสิมีปลาหลายพี่น้องเอ้ย เป็นปลาปึง ปลาปึงปลาเพาะที่ว่ามักกินเบ็ดเต่า มื้อนี้สิมาเฮ็ดเหยื่อสูตรเหยื่อหมักพี่น้อง <coughs> เหยื่อหมักสิหมักไว้ปลาประมาณคืนหนึ่งนี่แหละ อ่า บ่มีหยังหลายดอกก็มีแต่ไข่พี่น้องสิมาเฮ็ดสูตรเหยื่อ สิมาเฮ็ดเหยื่อนี่แล้วก็ปลาแตบ แล้วก็ แป้งนัวหรือว่าผงชูรสพี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดเหยื่อไหลเบ็ดเต่า เพราะว่าช่วงนี้ก็ช่วงฤดูกาลไหลเบ็ดเต่าพี่น้องเอ้ย คือสิมานอยู่ คือสิมีปลาอยู่ปีกายนี่ไหลก็ได้อยู่เดะ สี่ห้าโต ลองหนึ่ง ไปเฮ็ดเลยพี่น้อง เทไข่ใส่เลย ก็แป้งนัว ไข่นี่ใส่เพิ่มความคาวเด้อพี่น้องเอ้ย ให้มันมีกลิ่นคาวกลิ่นหอม แป้งนัวก็คือกันนั่นแหละ บ่ได้ยากหรอกพี่น้องเอ้ยสูตรเหยื่อ นี่เฮ็ดง่ายๆ เดี๋ยวมื้ออื่นสิพาพี่น้องไปไล่เบ็ดเต่าเบิ่งว่าสิมานบ่พี่น้อง เพราะว่ากำลังครั้งแรกของปีนี้เดะ ผ่านมานี่เฮ็ดโอ้ยบ่มีพลาดผ่านออกผ่านมานี่ จะได้ก็อย่าลืมติดตามเด้อพี่น้องเด้อ เห็นเขาไล่เบ็ดเต่าเขาเอาหมากเดือ หมากเดือเขาเสียบใส่เบ็ดเขาไล่ก็ยังพอได้เดะเห็นเขาไล่แต่ว่ามื้อนี้ได้ปลา มาแล้วก็สิเฮ็ดเหยื่อ แล้วก็มีใบตองแหน่พี่น้องเอ้ยนี่ ใบตองกล้วย ใบตองกล้วยนี่สิมาห่อ มาห่อ บ่ซอยใบตองก็บ่ได้เด้อนี่พี่น้องเอ้ย มันบ่หอม ต้องห่อใส่ใบตอง เข้าถุงเลย ถือว่าสิไปฝังดิน ไป หลังจากที่ว่าห่อแล้วก็สิ ห่อแล้วก็สิไปฝังดินพี่น้อง ปะไว้คืนหนึ่ง ไป ไปฝังก่อน เอามานี่ละ เอาเบาเลิกไล่เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย นี่ พังลงเลย นะ พังอะไรเลยพี่น้อง มีแต่ว่ารอท่า พังอะไรเลยครับพี่น้องเอ้ย มีแต่รอท่าติดตามชมคลิปต่อไปพี่น้อง มื้ออื่นมาเบิ่งผลงานพี่น้องเอ้ย ว่าสิมานบ่พี่น้องว่าสิได้ผลบ่ นะพี่น้องเนาะอย่าลืม ก็อย่าลืมกดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ เข้าเบิ่งมาชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องเอ้ยเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ อ่ะ สบายดี